w w w s amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เสาะแสวงหายอดวัตถุมงคลซึ่งทรงพลังความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ จากหลวงปู่หลวงพ่อผู้รู้เวทวิทยาอาคมทำการปลุกเสกนำมาเผยแพร่ให้คุณได้รับรู้รับทราบกัน เผื่อไม่แน่ว่าคุณมีบุญสัมพันธ์มีวาสนาบารมีแต่หนหลัง เกิดเห็นวัตถุมงคลในคลิปนี้หรือคลิปใดๆถูกตาต้องใจ คุณนำไปบูชาด้วยความเคารพเลื่อมใสสักการะ ย่อมจะนำพาชีวิตของคุณและครอบครัวไปสู่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอนที่สุดครับ สำหรับในคลิปนี้มาแขวนพระขุนแผนกันหน่อยไหมเล่า มีพระขุนแผนดีๆมาแนะนำครับ พระขุนแผนที่ว่านี่เป็นพระขุนแผนเคลือบ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผาดอภินันโท แห่งวัดไร่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัด อ่างทอง พระขุนแผนหลวงปู่ผาดเนี่ยเมื่อกี้ผม อ่านแล้วผมตะลึงเลย พระขุนแผนหลวงปู่ผาดนั้น ผู้ใดมีไว้ครอบครองจะเป็นที่รักใคร่เสน่หาของเหล่ามวลมนุษย์ นี่ เป็นที่รักใคร่เสน่หาของเหล่ามวลมนุษย์และเทพเทวดาทั้งหลาย แม้แต่อมนุษย์ภูตผีก็ไม่คิดปองร้าย มีแต่จิตคิดเมตตา เดินทางไปยังที่ใดจะได้รับความคุ้มครองช่วยเหลือสงเคราะห์ จาก เจ้าที่เจ้าทางและเทพเทวดาที่ปกปักรักษาที่แห่งนั้นอยู่ ด้วยอานุภาพของพระขุนแผนมหาเสน่ห์นี่เป็นยังไงเป็นยังไง สุดยอดพระขุนแผนแห่งพระเวททางด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมและโชคลาภ ปลุกเสกพิธีเปิดโลกสุดเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ จัดสร้างโดยสุดยอดชนวนมวลสารของครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ที่มอบไว้ให้ นับได้ว่าเป็นสุดยอดพระขุนแผน ท่านสร้างพระขุนแผนหลวงปู่ผาดนะท่านสร้างพระขุนแผนเอาไว้รุ่นเดียวคือรุ่นนี้เลยละครับนะ จัดสร้างออกมา เพราะว่าหลวงปู่ผาดท่านมีเมตตาจิตสูง นี่ใครได้พระขุนแผนไปจะโชคดีกันทุกคน ใช้ มนต์คาถามหาจินดามณีในการปลุกเสก มีอานุภาพสูงทางด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม คนนิยมชมชอบเป็นที่รักใคร่เสน่หาแก่ผู้ที่ได้พบเห็น เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และเทวดา ผมอ่านให้ท่านฟังแล้ว ยังไม่จบนะครับ พระขุนแผนของหลวงปู่ผาดเนี่ยนอกจากจะดีทางโชคลาภเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้ว ก็ยังดีทางด้านแคล้วคลาดป้องกันภัยอันตรายอีกด้วย มีผู้ที่ ได้มโนยิทธิตามสายวิชาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาทำการตรวจสอบพลังที่แฝงภายในพระขุนแผน ได้กล่าวว่าพระขุนแผนชุดนี้ดีนัก ศักดิ์สิทธิ์มากพระพุทธคุณสูงล้ำทางด้านเมตตา มหาเสน่ห์โชคลาภ ค้าขายดีเยี่ยมด้วยเหตุว่ามีครูบาอาจารย์และเทวดาต่างๆมาร่วมในพิธีปลุกเสกมากมายนี่เป็นไงครับสุดยอดอ้าวปิดตำราอาจารย์ชาติ ราชครูจะคุยให้ท่านฟังชนิดที่ไม่ต้องอ่านตำราไม่ต้องอ่านที่ทางวัดเขาประชาสัมพันธ์เป็นการคุยให้ท่านฟังในประสบการณ์ ในความทรงจำของตัวผมเองคือจะบอกว่าหลวงปู่ผาดเนี่ยท่านสร้างพระขุนแผนเอาไว้รุ่นนี้ เรียกว่ารุ่นแรกแล้วก็รุ่นเดียวหลายๆท่านก็ทราบว่าหลวงปู่ผาดเป็นพระที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นนิจ ท่านเป็นเอกทางด้านวิปัสสนากรรมฐานเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่พระป่าแต่วัดปฏิบัติก็คือพระป่าเลยไม่ใช่ธรรมยุตเป็นมหานิกายแต่ว่าท่านปฏิบัติเคร่งเจริญกรรมฐานแบบเคร่งครัดเข้มงวดนะวิปัสสนาญาณวิปัสสนากรรมฐานท่านเรียกได้ว่าเต็มภูมิจิตภูมิธรรม เอ๊ะทำไมอาจารย์ชาติต้องบอกอย่างนี้ก็จะต้องเรียนคุณผู้ฟังว่า จำไว้เลยนะครับพระที่ท่านเจริญวิปัสสนากรรมฐานพระที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยแยกรูปแยกนามได้ องค์ไหนองค์นั้นเลยคุณไปดูได้เลยนะครับไปดูได้เลยเหนือยันใต้ใต้ยันเหนือเนี่ย จะเป็นกระแสแห่งความเมตตาจะมีกระแสแห่งความเมตตา เมตตาของพระที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยคุณทราบไหมหลับตาต้องหลับตาฟังนะแล้วก็หลับตานึก กระแสแห่งความเมตตาเนี่ยฟุ้งขจรกระจายสว่างไสวไปถึง3โลก นี่ไม่เกินไม่เลยนะครับฟุ้งขจรกระจายไปถึง3โลกหมายความว่าอะไรหมายความว่าแม้เทพเทวดายังมาร่วมอนุโมทนา หมายความต่อไปอีกว่าแม้เทพเทวดา ยังให้ความเมตตานะคือรับกระแสแห่งความเมตตาเนี่ยจากครูบาอาจารย์ซึ่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานเมื่อรับไปแล้วก็แผ่เมตตาเนี่ยยังเป็นเมตตากลับมาสู่ผู้ที่ มีวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์รูปนั้นๆทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกเอาไว้นี่ของแท้จริงแน่นอนที่สุดพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าขนาดวัตถุมงคลชิ้นธรรมดา ที่ไม่ได้เน้นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ไม่ได้เน้นทางด้านเมตตามหานิยมก็ยังได้รับความเมตตาจากเทพเทวดาเหล่าเทพเทวดานางฟ้านางสวรรค์ถ้าเป็นวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ล่ะ จะทรงพลังเข้มขลังสักปานใดเนี่ย เขาถึงบอกว่าเป็นเมตตาอย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้แต่เทพเทวดายังมารักมาหลงเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมครับคำพวกนี้คำเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้ถึงมีมนต์ มีพระคาถา บทสำคัญผูกจานจารึกเอาไว้ใน ตำราพระเวทพระยันในสมัยโบราณโบราณไล่เลียงเราเรียนกันสืบมาอย่างเช่น พระยันเทพลำลึกพระยันเทพลำลึกพระยันเทพรัญจวนนี่เทพทั้งนั้นเลยพระยันโอมีอีกเยอะเทวดาหลงห้อง เคยได้ยินไหมครับ พระยันเหล่านี้มาจากตำรับตำราที่ท่านผูกเอาเรื่องของกระแสแห่งความเมตตามหานิยม นะเมตตาใหญ่เมตตาแรงชนิดที่เทพเทวดายังมาระลึก เรียกว่าเทพลำลึกเทพเทวดายังมารันจวนจิตรันจวนใจเรียกว่าเทพรันจวน เทพเทวดายังเข้ามา เทวดาหลงห้องมีอีกเยอะนะอาจารย์ชาตินึกได้เท่านี้แหละแก่แล้วนี่พูดให้ท่านฟังเกริ่นกล่าวให้ท่านฟังก่อนว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นอารมณ์กระแสแห่งความเมตตาโอ้โห สว่างไสวไปสามโลกเอ๊ะเมตตาสว่างไสวไปสามโลกจะสื่อความหมายว่าอะไรสื่อความหมายว่าแม้แต่เทวดานะครับ เทวดานะครับขึ้นชื่อว่าเทพเทวดาไม่ เข้าใกล้มนุษย์ที่ คนธรรมดาทุศีลนะรังเกียจกลิ่นเหม็นมนุษย์นี่มีกลิ่นเหม็นเทวดาเขาหูทิพตาทิพจมูกทิพนี่ได้กลิ่นมนุษย์ เหมือนซากศพเข้าใกล้นี่ไม่อยากเข้าใกล้แต่ แพ้กระแสแห่งความเมตตาของพระผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่เป็นอย่างนี้แล้วพระที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเมื่อท่านสร้างวัตถุมงคล มุ่งเน้นหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ในด้านเมตตามหาเสน่ห์คุณรีบคว้าเลยนะไม่เพียงเฉพาะหลวงปู่ผาดวัดไร่ คุณรีบคว้าเลยวัตถุมงคลที่ดีทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยนะครับ โอ้ที่สุดของที่สุดของที่สุด ผมชอบใช้คำว่าดีซ้อนดีซ้อนดีซ้อนดีขึ้นไปโอ้โห เป็นล่มฉัตรแก้วเลยสวยงามสว่างไสวกลางกั้น กันภัยการอวมงคล การความโกรธความเกลียดนะมีแต่กระแสแห่งความเมตตามีแต่กระแสแห่งความกรุณานะ อย่าว่าแต่มนุษย์เลยต่อให้เทพเทวดาก็ยังมารักมาใคร่นี่เหตุนี้แหละครับพระขุนแผนหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยผมจึงบอกว่าเป็นของดีประจำคลิป พระยันด้านหลังคุณดูเอาหน่อยนี่เป็นพระยันจินดามณีพระยันจินดามณียันห้าเนี่ยนะครับเรียกว่ายันจินดามณี นอกจากนั้นท่านยังผูกณเข้าหาเอาไว้นี่ แม่พระยันณเข้าหาเดี๋ยวผมดูรูปแป๊บหนึ่งนะด้านหลังมีพระยันณเข้าหาถึง3กาด้วยกันณเข้าหากาเดียวนี่ก็เรียกว่า สุดที่สุดแล้วนี่ท่านผูกเอาไว้ถึง3กาด้วยกัน คนเรียนพระเวทพระยันเห็นโอ้โห คุณไปพลิกดูได้เลยนะพระขุนแผนของครูบาอาจารย์รูปอื่นๆไม่มีแบบนี้นะครับณเข้าหาถึง3กา อันแสดงความหมายถึงเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างที่สุดนี่ พระขุนแผนเคลือบของหลวงปู่ผาดวัดไร่เนี่ยแม่เขียวซะด้วยเนื้อเขียวผมนำมาแนะนำเนื้อเขียวเหนียวซับ มีความหมายความเป็นมงคลว่านอกจากเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างที่สุด ก็ยังมีอิทธิคุณทางด้านเสริมโชคลาภทรัพย์สินทำมาค้าขายดีทำมาหากินคล่อง เขียวเหนียวทรัพย์แปลความหมายให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือ มีเสน่ห์มีเงินมีทรัพย์แล้วก็ไม่จนมีเสน่ห์แล้วก็มีเงินซะด้วยโอ้โหสุดยอดปรารถนาเลยคุณนะริจะเจ้าชู้ริจะเป็นเจ้าเสน่ห์ ลิจะเอาดีทางด้านเมตตานี่คุณก็จะต้องมีเงินมีทองทรัพย์สลิงคารพร้อมมูลสักหน่อยหนึ่ง ถึงจะไปสู่จุดมุ่งหมายได้ถึงจะเรียกได้ว่าดีจริงๆทั้ง เรื่องของเมตตาแล้วก็เรื่องของโภคทรัพย์ เหล่านี้มีอยู่พร้อมมูลเพียบพร้อมในพระขุนแผนรุ่นแรกรุ่นเดียวของหลวงปู่ผาดวัดไร่ ผมนำเสนอเป็นเนื้อเคลือบซึ่งเป็นเนื้อบน เนื้อเคลือบนี่หายากเป็นเนื้อบนนะครับแล้วก็เคลือบเขียวนี่นิยมสุด เพราะว่า เขียวเหนียวซับเนี่ยคุณดูดิ สีเขียวเหนียวซับเป็น เรื่องของความเป็นสิริมงคล เป็นเรื่องของ มหาเสน่ห์เมตตาแล้วก็มหาโภคทรัพย์ ของดีแบบนี้แหละครับที่อาจารย์ชาติ ราชครูนำมาแนะนำ ประสบการณ์มีนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวไม่ต้องบอกแล้วครับว่าได้ไปแล้วต้องรับเลี้ยงแบบนั้นแบบนี้คือพระขุนแผนหลวงปู่ผาดวัดไร่เมตตาก็จริงมหาเสน่ห์ก็จริงแต่เป็นเมตตามหาเสน่ห์แบบเทพอุ้มสมแม่เข้าใจความหมายนี้ไหมล่ะครับเทพอุ้มสมหมายความว่าคนดีศีลเสมอกันนะฐานะเสมอกันความดีเสมอกันบารมีเสมอกันวาสนาเคยทำเอาไว้ย่อมจะได้กันแล้วก็เป็นการส่งเสริมกัน เรียกว่าเทพอุ้มสมนี่เป็นแบบนี้แหละครับ คัดเกรดเอาง่ายๆคัดเกรดหน่อยคัดเกรดคู่ครองคู่ชีวิตหน่อย คนเขารักเราสองคนคนหนึ่งมันเป็นคนดีมีเงินอีกคนหนึ่งโผงผางหน่อยแหมก็ต้องเลือกคนที่เป็นคนดีมีเงินนะเรียกได้ว่าเทพอุ้มสมจะเป็นแบบนี้พอบอกเทพอุ้มสมนี่เกี่ยวกับเทพอีกแล้วนะเทพลันจวนเทพลำลึกเทพอุ้มสมแม้แต่พยัญทางด้านเสน่ห์เมตตาใหญ่อย่างเช่น พระยันพระพุทธเจ้าเรียกนางภิกขุณีเรียกว่าพุทธขวักเอาง่ายๆนะพยัญนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับเทพเหมือนกันนะเกี่ยวเนื่องกับความเมตตาอย่างที่สุดเหมือนกันอ้าวถ้าอยากได้ของดีพระขุนแผนเคลือบเขียวของหลวงปู่ผาดวัดไร่คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อสอบถามส่งรูปพระเครื่องให้คุณชมได้อย่างจุใจเลยทีเดียวครับ คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ